นะทุกจุดนะครับที่อยู่ในใจของพวกเรานะครับเพราะว่าท่านผู้อำนวยการท่านนี้ครับคือท่านผู้อำนวยการในดวงใจของพวกเราทุกคนนะครับนะท่านบอกว่าท่านมีความสุขนะและท่านโชคดีที่ได้มีโอกาสมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวหลังจากเสร็จกิจกรรมนี้นะครับเราจะได้ฟังความรู้สึกนะอันซาบซึ้งจากใจของผู้อำนวยการอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนนะครับนะแล้วก็รวมถึงท่านรองผู้อำนวยการอดีตท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ด้วยนะครับ ครับวันนี้ทุกท่านมีความตั้งใจจริงนะครับที่จะมา ร่วมแสดง มุทิตาจิตนะครับต่อผู้นำองค์กรอันเป็นที่รักยิ่งของเรานะครับนะเราเห็นว่า ท่านผู้อำนวยการท่านนี้นะครับรวมถึงรวมถึงทุกท่านนะครับที่เกษียณราชการเนี่ยท่านมีเรียกว่าธรรมะอยู่ในใจเนี่ยที่เป็นธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมะที่ทำให้คนอื่นรักนะครับทำพุทธวิธีในการครองใจตนนะครับนะไม่ว่าจะเป็น อิทธิบาทสี่พรหมวิหารสี่สังหวัตถุสี่นะครับท่านดีเพียบพร้อมหมดนะครับจึงทำให้ท่านนั้นเป็นบุคคลที่อันเป็นรักยิ่งของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ทุกระดับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ พวกเราทุกคนไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาใกล้จัดนะเดี๋ยวท่านจะเดินไปทุกจุดนะที่มีพวกเราอยู่บริเวณแห่งนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นดอกไม้จากใจที่เราเตรียมไว้ให้นะครับรับรองว่าท่านได้ ส่งมอบถึงมือท่านผู้บริการแน่นอนครับนะรวมถึงครอบครัวแล้วก็ของรอง อดีตรองผู้บริการฝ่ายการแพทย์ด้วยนะครับนะขณะนี้